การจดบันทึกออกมาแล้วทำซ้ำๆนานๆเข้าอ่ะพอเวลาผ่านไปแล้วเราออกกลับมาอ่านเราจะรู้ว่าปัญหาเราคืออะไรนึกภาพออกไหมแล้วเราก็จะเรียนรู้มากขึ้นว่าอย่างเช่นในเชิงกราฟสมมติเราไม่กล้าอย่างเงี้ยเรามีความรู้แล้วแต่เราไม่กล้าทำการจดบันทึกออกมามันทำให้มันสะท้อนกลับมาที่ตัวเราอีกรอบหนึ่งอะว่าณตอนนั้นอะเราไม่กล้าเพราะอะไร แล้วพอมันเห็นชัดขึ้นว่าจริงๆอะมันเกิดจากความไม่กล้าของเราครั้งหน้าเราจะมีสติรู้ว่ามันต้องทำ นึกออกไหมมันจะเป็นการบังคับให้เราเปลี่ยนอะง่ายขึ้นอะจากลายลักษณ์อักษรที่มันเกิดจากการจดบันทึกนึกออกไหมคะ นั่นแหละดังนั้นเมื่อกี้ที่กุ๊กพูดก็คือ เวลาเราจดบันทึกเราจะต้องจดบันทึกไปใน2ประเด็นคือประเด็นของกราฟที่เรากำลังเรียนรู้กับประเด็นของอารมณ์ที่เรากำลังเรียนรู้กับตลาด การจดบันทึกบ่อยๆจะทำให้เราเห็นพฤติกรรมซ้ำๆ ที่มักจะทำให้เราเสียนะคะเช่น overtrade เช่นอยากเอาคืนเช่นโลภเช่นกลัวแบบเข้าแล้วโดนอีกแล้วก็กลัวเช่นหัวร้อนเช่น รอไม่เป็นอะไรเงี้ยทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ทั้งหลายทั้งปวง